เคสุดยอดเลย
ขอดูบทที่ให้แก้หน่อยอัปเดตหรือยัง อ่าโอเคดีมากเลย
บอสเป็นไงบ้างอ่ะ
เรียบร้อยครับพี่ไม่ต้องห่วงไหนลองเช็คดูครับ
โอเค อ่า โอเคคำที่ให้แก้ตรงนี้แก้แล้วใช่ปะ
ครับตรงเนี้ยครับที่แก้มา
ฮัลโหลครับพี่อ๊อฟ
น้องอะไร
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ผมถึงกองถ่ายแล้วครับ
โอเค ไปรอพี่ที่ชั้นสองเลยเดี๋ยวพี่ตามไปเจอ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
ขอโทษครับ เนี่ยเหรอ สี่พฤกษ์ ทำไมตัวจริง ไม่เห็นเหมือนในรูปเลยอ่ะ ตัวจริง หล่อกว่าตั้งเยอะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่เด็กใหม่เหรอ หน้าตาน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ว่าไหมครับทุกคนหน้าตาน่ารักไหมครับ น่ารักดี สวัสดีครับ
ครับ
น้องชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนิวครับ เรียกนุนิวก็ได้ครับเป็นเด็กใหม่ดูมันดีครับ
นุนิว ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวดูมันดินะ
ขอบคุณครับ และอันนี้ พี่ซีจะ ไปไหนครับ
รู้จักพี่ด้วยเหรอ
ครับผมเคยติดตามผลงานพี่มาก่อนนะครับ ตายแล้ว เผลอบอกเขาไปแล้วว่าเราติดตามผลงานเขาอะ ไม่เนียนเลยเราเนี่ย เฮ้ย แต่ทำไมเขายิ้มให้เราด้วยอะ ทุกคนว่าที่เขายิ้มแบบนี้หมายความว่าอะไรครับ ชอบเหรอ เฮ้ยบ้านะเพิ่งเจอกันเอง เรื่องไม่ชอบ
ขอบคุณนะ งั้น
ครับ
เดี๋ยวไว้เจอกัน
ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ
อืม พี่อ๊อฟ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 
ว่าไง มีอะไรสิ
พี่อ๊อฟ เฮ้ย พี่เอาอีกแล้วพี่พี่อย่าเพิ่งส่องทวิตเตอร์ดิยังไม่ดังไม่มีดราม่าหรอก รอดังก่อนเดี๋ยวค่อยส่อง
แรงมากว่าไง
เออ พี่ ผมว่าผมเจอแล้วอะ
เจออะไรอ่ะ
เจอคู่พี่
เจอคู่
คู่ที่จะเล่นซีรีส์คู่ผมอะพี่
ใครอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
นูนิว
หนูนิวเด็กใหม่เหรอคนนี้ป่ะดูในไลน์สิ คนนี้ป่ะ
ใช่พี่คนนี้แหละพี่ ผมอยากได้อะพี่
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่หมายถึงว่าอยากได้มาเล่นซีรีส์คู่ผม
อ๋อแล้วไป
ในฐานะที่พี่เป็นผู้กำกับเนี่ย พี่ต้องให้ผมเล่นคู่กับน้องไม่งั้นผมไม่เล่นด้วยเอา
แรงมากโอเคตามใจแกแล้วกัน
โอเคครับ
พี่ซีคะ เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อนิดนึงนะคะ
อ๋อ ได้ครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย
พี่ซีครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่แนะนำให้ผมเล่นซีรีส์คู่กับพี่ซีครับ
ไม่ต้องมาขอบคุณหรอก พึกลิขิตไง และต่อไปนี้เนี่ย ไม่ต้องเรียกว่าพี่ซี เรียกว่าเฮีย เพราะเฮียเนี่ย จะเรียกว่า หนูโอเคไหม
ทำไมอะครับ
ทำไมหรอ เพราะว่า เฮียไม่อยากเหมือนใครไง
โอเคครับ เฮีย แล้วก็หนู
เฮีย หนู
ได้ครับ
มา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  เรามาถ่ายซีรีส์นิ่งเฮียกันดีกว่า พร้อมยังทุกคน
ครับ พร้อมครับ
พร้อมครับ
มาครับ 5 4 3 2 1 action